เกมนี้ กูคิดถึงชิบหายเลยว่ะเกมนี้กูเคยเล่นเมื่อ หลายปีก่อน แล้วกูก็ไม่ได้เล่นมันอีกเลยเอาตามจริงนี่คือกูเพิ่งเล่นไปเมื่อวานแล้วกูเล่นจบไปแล้ว เล่นระดับ hard ด้วยนะ เดี๋ยวกูเล่นระดับ hard แล้วกูเล่นใหม่อีกรอบให้ดู โดยที่ว่ากูลืมไปแล้วว่าแต่ละด่านมีเหี้ยอะไรบ้าง ที่เลเวล 1ทดสอบฝีมือการต่อสู้ของกูหน่อยดีกว่า เอาเหี้ยยังไม่มีศัตรูนี่หว่าลืม เลเวล 1ยังไม่มีศัตรูอีกเกาะมันเกาะ ถ้าจะเกาะ อันนี้แม่งไม่ต้องกดอะไรนะแค่ไปโดนมันก็เกาะให้เองแล้ว โคตรสดีตานี้แหละ แน่จริงมึงก็มาสู้กับกูดิวะเมื่อก่อนนี่กูใช้แต่เท้านะเมื่อก่อนกูใช้แต่อาวุธนะแล้วเมื่อก่อนกูไม่ค่อยแบบกูไม่ค่อยห้าวเมื่อก่อนไม่ค่อยห้าว แต่ มันไม่เหมือน เมื่อก่อนไง เมื่อก่อนกูไม่ค่อยห้าว แต่เดี๋ยวนี้ใส่ได้หมดนะ ใส่ปูอัดชีสปูไอ้นี่ทุกคน อาวุธที่แข็งแกร่งที่สุดในเกมนี้ไม่ใช่ปืนไม่ใช่ดาบไม่ใช่อะไรเลยแต่มันคือกล่อง เห็นไหมกล่องโคตรทรงพลังและแข็งแรง กล่องมันอย่างโหดเลยเก้าอี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ ไอ้สัส เอ้ยเหี้ย ถีบตายแม่งไป ปับปับสไปเดอร์แมนเข้าไปเลย ไม่อยากให้คลิปนี้นานเกินไปแต่น่าจะมีหลาย part ว่ะ ช่าง เอ้ยสัตว์ตายเหี้ย โยนทิ้งแม่งเลยกูไม่ใช้อาวุธ โอ๊ยนักใช้อาวุธมือหนึ่งอย่างนั้นเหรอไม่ใช่ดิอันนี้คือกระบองใช่ไหม ถึงแม้เราจะหยิบอาวุธไปด้วยแต่ด่านต่อไปมันก็ไม่ แต่ด่านต่อไปมันก็เอาไม่เอาอาวุธมาให้เรานะ ยกเว้นมันจะสปาวให้ไอ้สัส เฮ้ยอาวุธทรงพลังของกู เป็นไง สัตว์ ใส่ได้หมดนะเหี้ย ใส่ได้หมดนะ กูใส่ได้หมดนะเรียบร้อยโคตรง่าย โอ้ยปืนมาดิ ปืนนี้ไม่ใช่ว่ากระสุนไม่จำกัดนะกระสุนมันจำกัดด้วยนะ กระสุนมันจำกัด ปืนนี่ยิง2ทีตายนะ ไอ้เชี่ยบางนัดก็ทีเดียววะ อ๋อใช่สองทีตายเด็ดบางนัดก็ทีเดียว <laughs> ไอ้สัส เออเป็นไงโอ้ย ถังเขียวคือจะทำให้คนนั้นกลายเป็นสัตว์ประหลาด สัตว์ประหลาดน่าเกลียดมากซึ่งสัตว์ประหลาดมันจะสุ่มด้วยนะรวมถึงตัวเราที่สามารถเป็นสัตว์ประหลาดได้ด้วย โคตรเชี่ยเลย ปืนมา ชอบปืนอยู่แล้ว สัตว์นั่นไง เป็นไง โคตรโหดโคตรเท่โคตรกาก อยู่ไหน ตาย ปืนไม่ต้องใช้ ใช้แต่แรงกายอันนี้นี่คือน้ำยาตัวใหญ่นะ มีแค่น้ำยาเดียวด้วย น้ำยาตัวใหญ่ คลิปได้ไง นานแบบนี้อันนี้คือคาตานะที่สามารถปกป้องนี่ปกป้องได้ด้วยปกป้องแล้วสามารถยิงสะท้อนกลับไปได้นะแล้วก็ ยิงมาดิ ไม่ยิงเหรอเอ้ย ไหนจริงก็เยอะ เนี่ยจริงก็ยิง ไอ้ เอากล่องไปด้วยไป โอเคแล้วกล่อง คราวนี้แหละด่านที่เทจริงนะนี่ จะได้รู้ว่านินจาเขาไม่ต้องใช้วุธก็ได้เว้ย อะไรนะคายาเต้ กังฟู อะไรก็ช่างมันเถอะอาจจะเป็นกังฟูมั้ง กังฟู เดี๋ยวจะมีหัวหน้ากังฟูด้วย ผ้าแดงอะโคตรเท่เลย นั่นไงผ้าแดงหัวหน้ากังฟูแต่โคตรกากเลย ถ้าจับที่การเล็งของมันได้ก็จะง่ายมาก ใช้แต่พลังกาย ด่าน10แล้วมีกี่ด่านนะ30ป่ะ ไอ้สัตว์มันหยิบคาตานะกูไปแล้ว วนนี่ไงว้าว หยิบคาตานะแต่กูหยิบปืน ฮ่าแน่ ตายซะเหี้ย ไม่ต้องใช้วุธ แอร์บอแอร์บออุ้ยอุ้ย ไอชิบหาย อุ้ยปุ๊บปุ๊บ เรียบร้อยทีเดียว ทีเดียวถึงแตก ไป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  เฮ้ยเว้ย <laughs> เมื่อก่อนกูกลัวไอ้ตัวเช่นนี้มาก ไม่ได้กลัวหรอกแต่แค่สู้ฆ่ามันยากแค่นั้นเอง แต่คราวนี้ มึงจะตายก่อนเพื่อนแน่นอน ตายตายซะ เห็นไหมมึงตายก่อนลูกน้องมึงดิกระจอก โอเคโคตรง่ายไปละ สำหรับใครที่อยากโหลดก็ไปหาใน Google เอาเองเลย ไอ้ด่านใช่ ด่านที่ว่าอะไรนะเมื่อกี้ไม่ได้นับซะด้วย อ้วกอ้วก อ้วกอ้วกโอ้ย โอ้ย ปิ้ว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 โคตรโหด ด่านสุดท้ายโหดกว่ายังและยากกว่า อาวุธที่ทรงพลังที่สุด ไอ้ปัดพี ยังไม่หมด แย่ ด่านโอ้ด่านเมื่อกี้ด่านที่12อันนี้ด่านที่13เป็นไง ขอปืนขอปืน มันยิงสารของสีเขียว มัน เลียดด้วย ไอ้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 เอา เรียบร้อย คือ โลโลโล เกมนี้ก็เล่นที่ออก มันจะสุ่มด้วยนะที่เป็นสัตว์ประหลาดแบบนี้ โอเคน่าหมดละ ว้า หมดแล้ว ยังไม่หมดอีกยัง ตาย เอ้ยหันแน่ พลาดไปได้ไงตัวบ้านนี่ โอ้ยเกือบตาย จะตายแล้วนะเว้ย อย่ายื้อเวลาคลิปได้ไหมขอตัดคลิป ในที่สุด เดี๋ยวกูข้ามขอข้าม เมื่อกี้ด่านที่เท่าไหร่นะ15ไหมหรือ14ลองด่านนะ โอเค อันนี้ด่านที่14แล้วนะ ด่านที่14อ๋อโอเคด่านที่14ก็ข้ามไปด่านที่15โอเค ปวดหัวกับไอ้ตัวนั้นมากเลย เอ้ยตามจริงไอ้ตัวนี้มันโหดอะ เอาตามจริงไอ้ตัวนี้โหดโหดมากเลย ตามจริงไอ้ตัวเมื่อกี้โคตรโหดแล้วโคตรโหดเลย แต่กูฆ่าทีเดียวไงเป็นไงโคตรไอตัวสีฟ้านี่ตัวบังคับนี่ อ้าว ฆ่าง่ายไปเปล่า ตั้งใจเล่นละ ปักปัก ปัก ปักปอบ ไอตัวส้มถ้าเราไปโดนวงกลมของมันจะทำให้ตัวเราแข็ง ทำให้ตัวกูแข็งมันตายไปแล้วนะเฮ้ย หรือมีสองตัว จริงด้วยมีสองตัวแข็งโอ๊ยมีสามตัวเลย อ้าว กูตีหัวมันตาย เฮ้ยเฮ้ยไม่ต้องทำให้กูแข็งดิ โคตรง่ายไป รีบหนีบกูเลยไม่มี เอา เมื่อกี้กูถือของมันไม่เอาโอเค เย็ดโคตรโหดโคตรหล่อไทย โคตรโหดและโคตรหล่อเพ่ นักสู้มือหนึ่งเหรอ ฮะ ไอ้สัตว์ยิงตัวเอง ไอตัวนี้มันไม่สามารถทำให้กระสุนหยุดได้นะโอเคเรียบร้อยผ่าน นี่ด่านนี้กูชำนาญเลย เอาปืนโอเคไม่ต้องเอาปืนละ มีแต่ตัวโหดโหดเก๋าเก๋าอย่างนั้นโอ้ยจะปักปัก ครอบครัว and Family Spy X Family ตายซะ ไอตัวนี้จ้า เอ้ย โอ้ เบื่อ หยิบมีดขึ้นมา หยิบคาตานะนั่นแหละ เออ ไม่ทนแล้ว ไป ด่านที่ 20 นี่ ไอ้นี่ ผมจะพาไปดูอะไร เยสดู นี่คือตัวลับในด่านสุดท้ายนะ นี่คือเขาใบ้ว่าไอ้ตัวนี้มันจะมาในด่านสุดท้าย ใช่ครับ มันมาในด่านสุดท้าย อ่ะ เดี๋ยวผมเล่นด่านนี้เป็นด่านสุดท้ายนะ ด่านนี้เป็นด่านสุดท้ายแล้ว แล้วก็จะทำ part 2 มา หรือจะไม่ทำดีนะ ไม่ทำดีกว่า ขี้เกียจ อ่ะ หยอกหยอก เดี๋ยวจะทำ part 2 มานะ เล่นด่านนี้เป็นด่านสุดท้าย เกมสนุกสนุก โอ๊ย ไอตัวหน้าหมา สัตว์ประหลาด โอเค ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้แล้วเดี๋ยวไปต่อ part 2 เลย